ถ้าอยากสบายขาไขว่ห้าง มือใหม่เลี้ยงวัวควรรู้ เบิ่งเลยครับผม สำหรับการเลี้ยงงัว ครับผมพี่น้อง นะครับเนาะ งัวครับผม คันมีอาหาร มีหญ้า โรงเรือน ที่เพียงพอสมบูรณ์แบบให้เขาครบสูตร งัวก็มันเลี้ยงบ่ยากครับผมงัว แต่คันอาหารที่ว่ายังให้เขาบ่ครบแล้วมันก็ยากครับผม ในการเลี้ยงนี่มันต้องมีปัจจัยสี่ครับผม มีโรงเรือน มีอาหาร มีแหล่งน้ำนะครับเนาะ สภาพอากาศ โรงเรือน อาหาร แหล่งน้ำ สภาพอากาศกับพื้นที่นี่นะครับผม สี่ปัจจัยที่หลักๆ ครับผม คันงัวมีหญ้าให้กินครับผม เขาสิบ่มีการฮ้องการหยังเกิดขึ้นเลยครับผมพี่น้อง เจ้าของกะสิได้สบายนะครับเนาะพี่น้อง เบิ่ง อยู่ไผอยู่มันครับผม คันบ่มีหญ้า บ่มีหยังให้กิน บ่มีเฟืองให้กินนี่ก็คือ ฟังเสียงโลดครับผม งัวมันสิฮ้องกินครับ มอ มอ โลดแล้วครับผม ตอนนี้พี่น้องถ้าเบิ่งเจ้าของเด้อ เจ้าของก็สิสบายครับผม โอ้ย วันว่าเลี้ยงงัวสบาย ได้นอนหลับ ว้าย อย่างเพียงพอแล้วนะครับเนาะ งัวสี่โตเนาะครับเนาะพี่น้อง พื้นที่ในการเลี้ยงนี่ดีครับผม บ่าวน้องก็สิเว้าให้ฟัง ในการปลูกหญ้า คันปลูกสี่โตนี่ คันปลูกได้จัก 2-3 ไร่ 4 ไร่แฮ่งดีเลยครับผม เฮาตัดหญ้าล็อกหนึ่ง แปลงหนึ่งเนาะครับเนาะ แปลงหนึ่ง แปลงหนึ่งนี่เนื้อที่จักไร่หนึ่งไป ไร่หนึ่งเฮาก็ให้กินอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่งครับผม เพราะว่างัวสี่โต สัปดาห์หนึ่ง กะว่า 4 ไร่ คือมันต้องเว้นวรรคกันเนาะครับเนาะ อาทิตย์หนึ่งเฮาตัดแปลงนี้ แปลงที่สองอีกไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งก็พักกันไป 7 มื้อ 7 มื้อหญ้ามันก็เกิดขึ้นเสมอภาคกันแล้วครับผม บางเทื่อก็ได้ 2 สัปดาห์พุ้นไร่หนึ่งครับผม คันเลี้ยงงัวสี่โตอีหลี มันก็แล้วแต่ประเภทหญ้าที่เราปลูกครับ บัดทีนี้เฟือง เฟืองที่บ่าวน้องวิเคราะห์เบิ่งแล้ว งัวนี่สิบ่ค่อยกินเฟือง คันเฟืองซื่อๆ น่ะแล้วสาดเลยครับผม จบเลย คันเฟืองซื่อๆ เนาะ มันต้องมีพวกเกลือมาผสมให้กิน บ่ว่ากากน้ำตาลมาลดมาหยังผสม บ่ว่าสิเป็นข้าวโพดบด หรือว่าสิเป็นไอ้หญ้าเนเปียหมัก สับแล้วก็มาผสมให้กินกับเฟือง แต่ว่าเราบังคับให้กินเฟืองดิบซื่อๆ ได้บ่ ได้ครับผม คือต้องให้เวลายามเช้ากับยามแลง ยามเว็นก็ให้กินหญ้าเป็นเวลาครับผม นั่นแหละ ลอง งัวมันบ่ยอมอดอยากดอกครับ เชื่อผมนี่ ผมซ่อมมันมาจนเนาะ บัดนี้ ถามว่าคนเลี้ยงมือใหม่เป็นจั่งใด บ่ต้องไปย้านครับผม แต่ว่าคันสิปลูกหญ้าอย่ามาปลูกพร้อมงัวครับ มันสิลำบากคือผมพี่น้อง มันสิลำบากคือบ่าวน้อง ถามว่าลำบากตรงใด ลำบากคือ เฮาเลี้ยงงัวแล้วบัดทีนี้เฮาปลูกหญ้าไว้แม่นบ่ ปลูกหญ้าไว้งัวนั่น แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนเลี้ยงมือใหม่บางเทื่อ <coughs> บางเทื่อโรงเรือนบ่ได้ งัวหลุดออกไป ก็ไปกินหญ้าที่เจ้าของผูก พอมันกินไปปุ๊บ หญ้ามันก็บ่ค่อยอยากสิป่งง่ายเด้ครับผม คันงัวมันกินครับผม นี่แหละครับผม เขาจั่งว่าต้องเตรียมพร้อม แต่บ่าวน้องก็เลยศึกษามาพร้อมกับเฮ็ดโรงเรือน กับพร้อมปลูกหญ้านี่ โอ้ ยากครับผมพี่น้อง อย่าเฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อ แต่ว่ามันก็ได้เป็นประสบการณ์ครับผม ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับผม ประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวคือว่าแหละ เบิ่งบัดนี้ก็คันมีหญ้า แต่บ่าวน้องก็ไปตัดหญ้ามาจากสวนอยู่ข้างนอก แต่ว่าการเข้ามามันลำบาก บัดทีนี้บ่าวน้องก็ฮู้แล้วว่า ต่อไปก็สิเซาเกตทางเข้ามาแล้ว แล่นเข้ามามันก็เละตุ้มเป๊ะ รถ แล้วบัดทีนี้ก็เสียรถเจ้าของ ยากครับผม อ้าว บ่าวน้องก็สิบอกสำหรับคนเลี้ยงงัวใหม่เนาะครับเนาะ จะเบิ่งนะครับเด้อ คืออันดับหนึ่งเลยครับผมนี่ โรงเรือน โรงเรือนนี่ต้องมีให้เขาพร้อม นี่ อาจจะมีหลังคาให้เขา แล้วก็สอง อาหาร อาหารนี่คือพื้นที่ในการเลี้ยง อาหารก็ว่าจะเป็นพูน บ่าวน้องอาศัยว่าบางช่วงไอ้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ก็มีปลาเขาแหละครับผม ปล่อยเขากิน แต่ตอนนี้เขามันท้องแล้ว บ่าวน้องก็ปล่อยบ่ได้ดอก คันปล่อยไปมันก็ไปกินข้าวมานข้าวหยังหมด มันก็ยากครับผม อาหารเนาะครับเนาะ สามนี่ก็คือ นี่คือแหล่งน้ำ แหล่งน้ำก็มีเขาเพียบพร้อมแล้ว เห็นบ่ แหล่งน้ำมีเขาเพียบพร้อมแล้ว เนี่ย แหล่งน้ำ เฮ้ย เอาไปออกไซต์แล้วพี่น้อง บ่าวน้องก็ลืมแล้ว ย้ายสี่ปัจจัยแหละครับผม <coughs> แหล่งน้ำ อาหาร เฟืองนี่ อย่าว่าบ่จำเป็นเด้อ ยามหานี่บ่ได้นี่ เขาก็กินได้ครับพี่น้อง ประทังเข้าไปได้งัว วัวนี่ถ้ามีฟางนี่เขาก็บังคับให้เขากิน ต้องหาเกลือหาหยังมาให้เขา เฮ้ย เฮ้ย ไฟไหม้ถังพี่น้องเอ้ย เฮ้ย งานเข้า เฮ้ย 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 โอ้ งานเข้าอย่างแรง <laughs> จุดไล่ยุงไล่หยังไปครับผม แมงวัน ทำความสะอาดคอกงัวไป แล้วครับเนาะ หนึ่งโรงเรือน สอง แหล่งอาหาร หญ้า พื้นที่ สาม น้ำ สี่ สภาพอากาศ ครับผม ต้องเพียบพร้อมครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้น้อง งานเข้าครับผม จั่งว่ากันครับพี่น้อง คลิปต่อไป บ่าวน้องสิมาไขทุกรายละเอียดว่างัวเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอ้วน ต้องถ่ายพยาธิอาทิตย์ละจักเทื่อ เพราะบ่าวน้องก็ได้เรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเจ้าของ แล้วก็คนเลี้ยงงัวภายในข้างๆ ครับผม คนที่เขาเพิ่นมีประสบการณ์เนาะครับเนาะ ที่บ่าวน้องเคยไปถ่ายทำมา แล้วก็มันก็ได้ฮู้เองครับผม รู้แล้วก็มาปฏิบัติครับผม แต่เราต้องถ่ายพยาธิให้เขาด้วย การขึ้นของวัวเป็นยังไง เออ เนาะครับเนาะ แต่ตอนนี้เฮามาศึกษาแบบวิธีคร่าวๆ คือคันอยากสบาย คันอยากได้พักผ่อนก็ต้องมีอาหาร เห็นบ่ พอเฮามีอาหารเฮาก็ได้นอนพักผ่อน อาหารนี่คือต้องอยู่ใกล้พื้น ใกล้หม่องที่เฮาเลี้ยงครับผม ปลูกหญ้า โอ้ย รบกวนครับพี่น้อง สิตายแล้วบัดนี้ อยู่ดีมีแฮงครับผมพี่น้อง เอา อยู่ดีมีแฮง ค่อยว่ากัน บ่าวน้องอาจสิยังบ่ละเอียดปานใดนะครับเนาะ แต่ว่าปฏิบัติมันดีกว่าทฤษฎีเสมอครับผม <coughs> มันได้ฮู้ <coughs> ครับ เอา